สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ หมดยุคตึกแถวเจ้าของแห่ขายพรึบ ย่านลำสาลี ประกาศขายยกแปลง ยี่สิบเอ็ด คูหา สองร้อยหกสิบ ล้าน ยกแถวเลยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแถว ตึกที่อยู่บริเวณ ติดกับ ตรงไหนที่แบบทางรถไฟผ่านอย่างเงี้ยเนาะ ทางรถไฟผ่าน ทางด่วน ทางยกระดับ ข้ามแยกผ่านอย่างเงี้ย มันก็จะบนบดบังทัศนวิสัยแล้วก็ ทำให้ พื้นผิวการจราจรเนี่ยมันแลดูแล้วมันแคบนะ จะไปประกอบธุรกิจจะไปอะไรก็ คนก็ไม่ค่อยเดินแล้วประมาณนั้นนะครับ เป็นเป็นทุกที่ครับไม่ว่าจะที่ไหนเราสังเกตดู แถวรามอินทราบ้านผมเนี่ยตั้งแต่แยก วงเวียนบางเขนสน.บางเขนมานะ ข้างบนมันก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูใช่ไหม แล้วก็มีทางข้ามแยก แต่ก่อนมันเป็นวงเวียนบางเขนเนาะมีทางข้ามแยกไปด้วยตึกแถวนั้นก็ประกาศขายอะ ตรงข้ามกันแถวนั้นมันเป็นราบสิบเอ็ด กรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะติดเดินมาหน่อยก็เป็นเซ็นทรัลรามอินทราใช่ไหมครับแล้วก็มี แฟลตคอนโดรู้สึกจะของสีลมมั้งนะครับ ก็ยังดีหน่อยมีผู้คน พอสมควร แต่ห้างเซ็นทรัลก็อยู่ได้เพราะว่า มันก็เป็นทางผ่านมันไม่เหมือนแฟชั่นไอแลนด์นะ แฟชั่นไอแลนด์มันอยู่ออกไปทางนู้นมีนบุรีอันนั้นคนเยอะครับห้างใหญ่คนเยอะ นะ แต่เซ็นทรัลนี่เขาก็อยู่ได้เพราะว่ามันมี เอ่อแฟลต แฟลตอะไรสีลม เป็นแฟลตมีหลายแท่งหลายตึกเนาะนะครับคราวนี้ไอ้ตรงไหนที่มันอยู่ติดกับ รถไฟฟ้าด้านอยู่ด้านบนเนาะ หรือว่ามีทางด่วนทางยกระดับเนี่ย ส่วนมาก ถ้าภาษาคนจีนเขาบอกว่า ฮวง ฮวงจุ้ยหรือเปล่ามันผิดฮวงจุ้ย <coughs> มันก็จริงเนาะ มันไม่มีคนเช่าไม่มีใครนั่น นะครับ เป็นแต่ว่า ทุบตรงนั้นออกแล้วก็ ห่างออกไป นะให้ระยะมันห่างจาก จากไอ้ข้างบนเป็นทางรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยห่างออกไปหน่อย แล้วมีที่จอดรถมีทางเลี้ยวออกสะดวกโอเคนั้นจะแก้ได้นะที่ในผลสังเกตดูนอกนั้นเขาก็จะขาย ขายก็ขายยาก ขายก็ขายยากนะครับ ก็เป็นทุกที่แถวอุดมสุขก็เป็นแบบเนี้ยทั่วกรุงเทพอะครับ ตรงไหนที่มีทางด่วนมีอะไรอย่างเงี้ย นะครับมีทางข้ามมีทางรถไฟ นะครับมันก็จะบดบังทัศนวิสัยนะครับทำให้จอดรถจอดลาลำบากนะครับแต่มาฟังของเรื่องลำสาลีก่อนเนาะตรงนี้มันแน่นมากลำสาลีเนาะ ข้างบนมันปิดแทบจะปิดบ้านเลยนะครับ มันติดข้างบนก็มีรถข้างล่างก็มีนะลำสาลีนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม นายโสพล พรโชคชัย ประธานศูนย์ข้อมูลวิจัย และประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย หรือบริษัท Agency for Real Estate Affairs จำกัด เปิดเผยว่า ด้วยกาลเวลาที่เปลี่ยนผ่าน และพฤติกรรมการอยู่อาศัยของคนที่เปลี่ยนไป หันไปใช้คอนโดมิเนียม อยู่กันมาก อยู่กันมากขึ้นนะครับ รวมถึงที่จอดรถหายาก และมีการพัฒนาโฮมออฟฟิศมากขึ้น จึงทำให้ตึกแถวหมดยุค และเป็นตลาดที่ไม่มีอนาคต เมื่อเทียบกับยุคเฟื่องฟู สี่สิบ ปีที่แล้ว ขณะที่ราคาซื้อขายในปัจจุบันก็ลดลง แต่ก็ไม่หวือหวา แม้ว่าจะอยู่ในทำเลที่มีรถไฟฟ้าพาดผ่านก็ตาม ยิ่งตึกแถวตามสี่แยก เมื่อก่อนถือว่าเป็น เอ่อ เป็น prime location นะครับ เป็น prime location เขาว่าอย่างนั้นเนาะ แต่ปัจจุบันเป็นกลับเป็นทำเลที่มีจุดด้อยนะครับ เมื่อก่อนหมายถึงว่าตามสี่แยกนี่เป็นจุดเด่นเนาะ เป็นจุดเด่นคนนิยมอะไรอย่างเงี้ย พอปัจจุบันมามันกลายเป็นจุดด้อยนะครับ เพราะจะมีการสร้างสะพานให้รถข้ามนะครับ โดยต้องติดไฟแดงตรงสี่แยก เลยทำให้การค้าขายบริเวณทางแยกต่างๆ เริ่มไม่ค่อยดี ขณะที่จอดรถก็มีน้อยหรือไม่มีเลยในบางที่ จึงไม่มีความดึงดูดลูกค้าให้มาใช้บริการนายโสพลกล่าวนะครับ จากการสำรวจถนนลาดพร้าวถึงบางกะปิสี่แยกลำสาลี ซึ่งเป็นถนนที่มีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวสำโรง พาดผ่านพบว่ามีตึกแถวติดป้ายประกาศขายกระจายในหลายพื้นที่ ขณะที่ราคาที่ขยับขึ้นและปรับลดลงตามสภาพอาคารและทำเลที่ตั้ง จากการสอบถามเจ้าของตึกแถวรายหนึ่ง ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับตลาดโชคชัยสี่กล่าวว่าได้ประกาศขายตึกแถวจำนวนห้าคูหา รวมเป็นพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตารางวา ตั้งแต่ก่อนรถไฟฟ้าเปิดให้บริการ ตั้งราคาอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านบาท ซึ่งเป็นห้องตกแต่งพร้อมอยู่ สาเหตุที่ขายเนื่องจากเลิกกิจการแต่ก็ไม่ได้เร่งรีบ ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็เก็บไว้ อีกรายอยู่ที่ลาดพร้าวซอย หนึ่งร้อยสามสิบทับหนึ่ง นำตึกแถว สิบเอ็ด คูหา สามารถจอดรถด้านหลังได้ ยี่สิบ คัน พร้อมโกดัง รวมเนื้อที่กว่า สามร้อยห้าสิบ ตารางวา ประกาศขายในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท หรือ สี่แสนสองหมื่น บาทต่อตารางวา โดยเป็นการปรับแผนใหม่จากเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประกาศให้เช่าอย่างเดียว นี่ขายครับ ตอนนี้ใครซื้อก็ขายนะครับ ขณะที่แยกลำสาลี ซึ่งมีสถานีต่อเชื่อมกับสายสีเหลือง สายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี มีตึกแถวอยู่บริเวณทางแยกและใกล้สถานีรถไฟฟ้า ติดป้ายประกาศขาย จากการสอบถามเจ้าของระบุว่า ได้ประกาศขายที่ดินบริเวณดังกล่าว มีเนื้อที่กว่าหนึ่งไร่ พร้อมตึกแถว ยี่สิบเอ็ด คูหา สามารถจอดรถได้กว่า สิบ คัน ซึ่งเป็นที่ดินมรดก โดยตั้งราคาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ล้านบาท หรือ ห้าแสนสองหมื่น บาทต่อตารางวานะครับ พร้อมจ่ายค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ อ่า ก็ใครซื้อก็จ่ายค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะครับ เจ้านี้นะครับ โดยเป็นราคาที่ปรับลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตั้งไว้ สามร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ เนื่องจากยังขายไม่ได้ จึงปรับลดราคาลงมา หกสิบ ล้านบาท ปัจจุบันมีผู้เช่าอยู่แต่ให้เช่าระยะสั้นครั้งละ สาม เดือน ซึ่งที่ผ่านมามีผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ติดต่อสอบถามเข้ามาหลายรายนะครับ แต่ไม่ตัดสินใจซื้อแต่อย่างใดนะครับ <coughs> ด้านความเคลื่อนไหวราคาที่ดิน นายสุรเชษฐ์กองชีพ กรรมการผู้จัดการบริษัท Property ดี เอ็น เอ จำกัด กล่าวว่าราคาที่ดินตามแนวถนนลาดพร้าว ที่ปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ราคาที่ดินอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสน บาทต่อตารางวานะครับ ต่อแต่ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ สองแสน ถึง แปดแสน บาทต่อตารางวานะครับ ขณะที่ถนนศรีนครินทร์ไปจนถึงสถานีสำโรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ราคาที่ดินอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น บาทต่อตารางวา ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ สองแสน ถึง หกแสน บาทต่อตารางวานะครับ แล้วแต่ทำเลและศักยภาพของที่ดินนะครับผมก็ประกาศขายกัน เอ่อถ้าเป็นส่วนมากก็จะเป็น เอ่อทำที่อยู่อาศัยนะ <laughs> หรือจะทำเป็นห้างสรรพสินค้านะก็แล้วแต่นะครับ มันหมดยุคเนาะตึกแถวแต่ก่อนนี่ มันไม่มีอะไรข้างบนมาบดบังเนาะ สี่แยกก็ รถก็ไม่เยอะแต่อยู่นี้มันรถเยอะนะครับรถก็เยอะ ข้างบนก็มีรถไฟฟ้าข้างล่างก็เป็นสี่แยกเงี้ย เดี๋ยวนี้มัน มันค้าขายอะไรไม่ได้แล้ว นะครับ เว้นแต่ว่ามีที่เยอะๆแล้วก็ขยับออกไป ทำเป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยพอได้ครับทำเป็นคอนโด ทำเป็นแฟลตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่อยู่อาศัย มีรั้วรอบขอบชิดมีที่จอดรถแบบนั้นนะ ผู้ ประกอบการที่ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อาจจะ ซื้อไปทำ ที่พักอาศัยในเมืองก็เป็นได้เนาะ ครับเพราะว่า
เอาละครับรถไฟฟ้า
พฤติกรรมการบริโภคของคนนี่
สายสีเหลือง
มันก็เปลี่ยนไป ไม่ไม่อยากไม่อยากอยู่ในเมืองมากนะก็ออกไปทางออกไปทางบ้าน
สถานีบางกะปิ
nai phon อย่างเงี้ยทางรามอินทราอย่างเงี้ย นะครับ ออกไปชานเมืองนะครับผม หรือจะออกไปทาง มีนบุรีอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่า อีกหน่อยจะมีรถไฟฟ้า ทุกที่ครับ สามารถขับรถมาจอดที่สถานีต้นต้นทางรถไฟฟ้าแล้วก็ นั่งสายสีส้มหรือสายสีชมพู อย่างอย่างทำงานศาลากลาง นนทบุรีอย่างเงี้ย บ้านนี้อยู่บ้านนอกทางนู้นน่ะไปซื้อบ้านเดี่ยวอะไรอยู่ในหมู่บ้าน ขับรถมาที่สถานี รถไฟฟ้าสายสีชมพูมาจอดนะเอามาจอดแล้วสามารถเดินไปขึ้นรถสีส้มก็ได้ นะสายสีส้ม นะสายสีชมพูก็ได้ พอขึ้นรถไฟฟ้าสายใดสายหนึ่งครับ มันก็เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟฟ้าอย่างอื่นด้วย มันทำให้สะดวกสบายพฤติกรรมการ ซื้อบ้านถ้าคนมีกำลังเนาะมันก็จะเปลี่ยนไป เขาก็อยากอยู่บ้านเดียว อยากอยู่ในหมู่บ้านที่ดีๆหน่อย นะครับ ไม่แออัดในเมืองก็เอาไว้ ไปทำงาน <coughs> นะครับประมาณนั้นเนาะ nai phon สรรหาไม่ดู nai phon ก็นำมาฝากไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนแนวไปบ้าง นะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกับสรรหาไม่ดู nai phon นะครับขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ